อะไร
ไม่ได้กระแทกนานแล้วช่วงนี้เหลาอย่างเดียว
พี่ไม่เคย นะ
มันก็ไปคงจะไปอยู่ร้านค้าโน่นร้านค้า
สวัสดีครับ นี่คือรายการ WarpPer TV ฮะ พวกเราจะมาเกาะติด กับกลุ่ม WarpPer ฮะ แล้วพวกท่านจะรู้ว่ากลุ่ม WarpPer เป็นยังไงครับ เชิญเลยครับ
โอ้โหเลยใช่ไหมเขียนเลยอ่ะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นปาล์มครับ ผมชื่อต้นปาล์มก็เรียนอยู่เจแบกครับผม
ไอ้เหี้ย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
เนยค่ะ เนยค่ะ เนย WarpPer
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
โมเมนะคะ
เรียนที่ไหนครับ เรียนที่ไหนครับ
WarpPer เจแบบปี3ค่ะ
ครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อีคิวครับอีคิวปีหนึ่งอีคิวปีหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
เรียกพี่
พี่ชื่ออะไรครับ ชื่อป๋องเนี่ยครับ
ป๋องครับ
ป๋อง
ป๋องควย
ปีหนึ่ง
ชื่อก๊อฟ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิมค่ะ
ชื่ออะไรครับ
บุ๊กบัว
โอ้โหแม่งยิงแซ่บ
ไม่สวยไม่เอานะคะ เราเป็นแฟนกันเฮ้ย
นี่อาร์มนะครับนี่
แล้วผมชื่ออาร์ม WarpPer ครับ ฉายาของผมเขาเรียกว่าสอนรามหรือ WarpPer
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พญาแหลม
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้ว
ปอแป๊บปอแป๊บ แป๊บนะ
ดู
แล้วมาเจอกันครับ
ชื่อติ๊กนะครับชื่อติ๊กเดอะ WarpPer ครับเป็นเชียร์แบกครับป.2 ปี2นะครับ
ครับ แล้วการรายงานก็จบเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ใน WarpPer 2012 ครับ ขอบคุณครับ
เอออาร์มไปอยู่นู่นมึงก็ ดูแลสุขภาพมึงด้วยนะเว้ย ไอ้เหี้ยเพื่อนอยู่ทางนี้ก็เขาเป็นห่วงมึงทุกคนแหละ โอเคนะยังไงกูก็รักมึงว่ะมึงคิดว่า WarpPer อย่างเดียวอะ กูรักพวกมึงว่ะถ้าเกิดใครมาทำอะไรมึงกูก็ไม่ยอมเหมือนกัน เออกูบอกได้ครับแล้วว่ากูรักมึงกูรักทุกคน มึงก็เป็นเหมือนพี่คนหนึ่งเพื่อนมึงเป็นทุกอย่างอะ ทั้งเพื่อนทั้งพ่อทั้งแม่ทั้ง พี่ทั้งน้องโอเคมึงให้คำปรึกษากูได้ตลอด เนี่ยเออกูว่า ไม่มีอะไร เรื่องอะไรที่กูทำให้มึงแบบไม่พอใจอะไรเงี้ยกูก็ขอโทษ กูว่าขอโทษจริงๆ กูว่านี่แหละ นะมึงเข้าใจกูอยู่โอเค
ไปอยู่นั่นก็นะตั้งปีหนึ่ง กว่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ สงสัยก็ สงกรานต์ปีหน้านะเดี๋ยวติ๊กทำอะไรไว้รอ โอเคอาร์มยังไงเพื่อนก็รักอาร์มทุกคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยอยู่ ยังไงก็อาร์มมีเรื่องอะไรก็นี่ก็ได้ อินเทอร์เน็ตก้าวไกลทั่วโลก ยังไงติ๊กก็รักอาร์มอ่ะเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถึงเราจะรู้จักกันได้ไม่ถึงปีก็ ยังไงก็อาร์มก็เป็นเพื่อนที่คนหนึ่งที่โคตรรักมากอ่ะ ถ้าไม่มีอาร์มก็คงไม่มี WarpPer วันนี้ จริงๆ และอีกอย่างหนึ่ง ก็ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ WarpPer จนถึงทุกขณะนี้ ยังไงก็ถ้าไม่มีอาร์มก็คงไม่มีเสื้อกลุ่มแล้วนะ สงสัยจะโหอีกนานกว่าจะได้ทำกัน ก็ยังไงก็รักอาร์มว่ะดูแลสุขภาพด้วยโชคดีแล้วกันไปนู่นหนาวหน่อย ใส่เสื้อแขนยาวด้วยแล้วกันโอเค
ปาอะอาม <laughs> โอ้ยอามไปมีคนคิดถึงอามน่าดูเลยอ่ะ เมย์รักอามนะ เพื่อนคนหนึ่งเมย์เป็นห่วงอามมากๆ อามไป กลับมาหาพวกเราไวๆนะ WarpPer รออามอยู่นะ รักอามมากๆ เป็นห่วงเพื่อนที่สุดเลยฝันดีจุ๊บๆคือเลยนะ โอเค ปังกลับมาหา ยังไงก็โทรมาหาพวกเราบ่อยๆนะ เป็นห่วงแล้วก็ ไม่ลืมอาร์มจริงๆอาร์มเป็นเพื่อนที่พวกเรารักมากที่สุด รักเพื่อนนะคะ อาร์มจากเมย์โอเคนะ
ครับสำหรับผมนะครับอาร์มก็ รู้จักกันมานานรู้จักเรียนตั้งแต่มัธยมปีหนึ่ง เขาก็ดี ถามว่าผมอยากให้เขาไปไหมผมไม่อยากให้เขาไป เขาเป็นเพื่อนรักของผมผมไม่เคยห่างจากเขาเรียนที่ไหนก็ไปเรียนด้วยกันเรียนห้องด้วยกัน เคยมาอยู่บ้านผมก็อยู่ด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกัน ผมไม่ค่อยอยากให้เขาไปมากเท่าไหร่แต่ว่า เขาก็มีเรื่องส่วนตัวของเขา ผม รักเขา ผมว่าไม่เคยมีเพื่อนคนไหนที่ดีเหมือนเขาถึงแม้จะมีเรื่อง ที่มันไม่เป็นเรื่องที่ไม่คุยกันเป็นเดือนสองเดือน ถามว่าผมโกรธเขาไหมผมไม่เคยโกรธเขา ผมอยากคุยกับเขาตลอด ก็ ไปเกาหลีครั้งนี้นะ ขอให้มึงโชคดีแล้วกัน กูก็จะรอมึงอยู่นี่แหละกูไม่ทิ้งมึงไปไหนหรอก เพื่อนรัก
โอเค อาร์มไหนแกก็จะไปเกาหลีแล้วใช่ไหม เออเขา ส่วนหนึ่งใน WarpPer เขาก็อยากบอกแกว่า ไปนู่นน่ะ ก็ให้ดูแลตัวเองดีๆนะ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเรา ถึงยังไงอ่ะเขากับเพื่อนๆน่ะ ก็ยังรักแกเหมือนเดิมยังคิดถึงแก แกก็เหมือนเพื่อนเขาคนหนึ่ง เพื่อนรักด้วย แกเขารู้จักกันมา ตอนเข้าเรียนชีวะปีหนึ่ง ด้วยกัน เขาน่ะ ไม่มีอะไรมากหรอก ที่จะบอกว่า เพื่อนน่ะ ไม่เคยทิ้งกัน ถ้าแกไปนู่นแล้ว ก็ คิดถึงพวกเพื่อนๆมาก คิดถึงพวกเขาด้วยนะ แต่พวกเขาน่ะ จะคิดถึงแกเสมอ ยังไงยังไงก็ แกกับเขาก็เป็นเพื่อนกัน เราไม่เคยทิ้งกัน เพื่อนคำว่าเพื่อนน่ะ มีค่าสำหรับเขานะ กับแกด้วย
จากวันนี้
แล้วก็ มิตรภาพด้วยนะ ก็ ยังไงก็ ไปอยู่นู่นน่ะ ติดต่อมาบ้าง แล้วพวกเขาจะรอพวกแก พวกเขาจะรอแกกลับมา หาพวกเขานะ บายจ้ะ
อาม ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ เขากับตูก็ จะรักกันตลอดไปจะรออามกลับมาเด้อ ฝันดีเพื่อนทุกคืนบ๊ายบาย
ถึงว่าพี่กับอาร์มเนี่ย จะไม่ได้รู้จักกันมา แบบสนิทสนม หรือยังไงก็ช่างเนี่ย แต่ว่าตลอดเวลาที่พี่รู้จักอาร์มมาเนี่ย อาร์มเป็นคนที่แบบ เป็น คิดซะว่าเป็นน้องที่แบบ พี่รัก มีอะไรอ่ะ พี่ช่วยได้ทุกอย่าง พี่ยอมได้ทุกอย่าง มีอาร์มมีปัญหาอะไรพี่ทำให้ได้หมด แต่สักวันหนึ่งเนี่ยอาร์มที่ว่าข่าวร้ายที่จะบอกกับพวกพี่อ่ะอาร์มบอกว่าอ๋ออาร์มเนี่ย จะจากพวกพี่ไปอ่ะพวกพี่ก็ จะคิดจะว่าไงอ่ะ มันรับไม่ได้อาร์ม พี่พวกพี่อ่ะพวกพี่ทุกคนนะรักอาร์มนะ อาร์มอ่ะ โอเคอาร์มอ่ะ พวกพี่อ่ะทุกคนอ่ะเขารักกันหมดทุกคนเขามีอะไรเขาช่วยหมดทุกคนนะ ถ้าจะพูดว่าพี่รักอาร์มไหมพี่รักอาร์มเหมือนน้องคนคนหนึ่งอ่ะ อาร์มไปอยู่ที่นั่นน่ะ อาร์มจะประสบปัญหาอาร์มจะมีเคราะห์มีอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะอาร์มจะมีเดือดร้อนอะไรสักอย่างเนี่ย พี่อาจจะช่วยไม่ได้ แต่ว่า สิ่งที่พี่ทำได้ก็คือกำลังใจที่พวกเราอ่ะส่งไปให้อาร์ม วันหนึ่งที่อาร์มท้อแท้ อาร์มอย่าลืม
ว่ากำลังใจ ของพวกเราที่อยู่ตรงเนี้ยส่งไปถึงอาร์มนะทุกคน พวกพี่รักอาร์มนะ
ถึงคุณอาร์มสุดหล่อนะฮะแบบ ถึงเราจะรู้จักกันได้ไม่นานเนี่ยแต่ทำให้แบบคิวรู้ว่าแบบอาร์มเนี่ยนิสัยดีมากเลยอะ ดูอย่างวันนั้นอะ ไปเที่ยวเลเซอร์อะเออ ทุกคนแบบไม่มีค่ามิกเซอร์จะเหลือแต่อาร์มก็ควักให้อะโอ้โหเอาใจไปเลยอะยังไง ช่วงเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้คิวรู้ว่าเอออาร์มนี่เป็นคนนิสัยดีมากเลยอะ ยังไงก็ถ้าไปอยู่ทางนั้นก็ ยังไงก็อย่าลืมคนทางนี้แล้วกัน แบบชาว WarpPer ก็ยังเป็นกำลังใจให้ ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็นึกถึงหน้าพวกเราไว้หน้าหล่อๆแล้วเล้าๆอย่างเงี้ยสุดยอดหล่อมาก <laughs> แล้วสุดท้ายก็ขอให้แบบเดินทางโดยสวัสดิภาพครับแล้วก็ ฝากไปทักทายยูนิเฮด้วยว่าคิวชอบมากเลยเกาหลีเนี่ย <laughs> สุดยอด
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน
สวัสดีครับ ผมอาร์ม WarpPer นะครับ ที่ผมทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เพราะ พวกคุณ พวกคุณคือเพื่อนผม เพื่อนคือ ความหมาย ของเพื่อนของคำว่าเพื่อนไม่มีที่สิ้นสุดครับ เพราะ คำว่าเพื่อน มีอีกมากมายหลายความหมาย ขนาดผมยังไม่รู้เลยว่าคำว่าเพื่อนความหมายมันถึงยังไงไม่เข้าใจ ที่ ผมตั้งชื่อกลุ่ม WarpPer WarpPer ก็คือ ก้าวไปด้วยกัน เราต้องเดินก้าวไปด้วยกันครับ กลุ่ม WarpPer ต้องยิ่งใหญ่ในวันหน้า พวกผม ร่างกฎหมาย ร่างกฎเหล็ก เพราะไม่อยากให้กลุ่ม WarpPer เราแยกกันครับ WarpPer ต้องยิ่งใหญ่ในวันหน้า คำว่าเพื่อน เราต้องไม่ทิ้งกัน ยังไงทุกคนก็เป็นเพื่อนของผม ผมขอขอบคุณเพื่อนทุกคน ทุกวันนี้ผมอยู่ได้เพราะเพื่อนทุกคน ผมรักเพื่อนทุกคน ถามผมทุกวันนี้ เวลาในครอบครัวกับเวลากับเพื่อน ผมใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากกว่าเวลาในครอบครัว เพราะว่าผมรักเพื่อน ทุกคน ผมไม่อยากให้แยกกัน ในวันหน้า ถ้ามีวันของเรา ผมก็อยากให้ WarpPer ของเรา ยิ่งใหญ่ ไม่อยากให้ WarpPer ของเรามีเรื่องเสื่อมเสียอะไร ผมขอบคุณเพื่อนทุกคน ที่รักผม และผมก็รักเพื่อนทุกคน ขอบคุณครับ
หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป